สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ pinky pleng Channel นะคะ วันนี้เพลงก็จะมาย้อมผมด้วยตัวเองค่ะ โดยครีมย้อมผมเพลงจะใช้เนี่ยเป็นของ Berina นะคะวันนี้เนี่ยสีที่เพลงจะย้อมเนี่ยก็คือสีนี้เลย Bambi Brown นะคะ ซึ่งตามสูตรที่เขาบอกผสมสีเนี่ยเขาบอกว่าพื้นสีผมเราเนี่ยต้องสว่างระดับ 6 ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพลงคิดว่าสีผมเดิมของเพลงเนี่ยน่าจะสว่างอยู่ที่ระดับ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะผสมสีเนี่ยเราก็ต้องปรับพื้นสีผมของเราให้สว่างก่อน เพลงก็จะใช้เป็นอันนี้เลยค่ะ Berina เบอร์ A16 นะคะ เพื่อเป็นการปรับสีผมของเราเนี่ยให้สว่างขึ้นค่ะ เราก็จะให้พี่สาวเรานะคะ เป็นคนช่วยย้อมผมค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ และนี่นะคะคือสีผมที่เพลงได้นะคะ หลังจากการปรับสีผมครั้งที่1นะคะ มันก็จะเห็นได้ชัดว่าสว่างกว่าเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็ยังสว่างไม่พอที่จะย้อมเป็นสีที่เพลงต้องการนะคะ เพราะว่าสีที่เพลงต้องการเนี่ยมันต้องสว่างประมาณเบอร์6นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่ามันก็ด่างนิดนึงนะคะ เราก็จะไม่โทษพี่เรานะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็ทำสุดความสามารถแล้ว แต่มันก็ออกมาด่างอยู่ดี แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะมาทำการปรับสีผมให้สว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยใช้ A16 เหมือนเดิมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ย้อมผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็มารอลุ้นกันว่าสีมันจะสม่ำเสมอ แล้วก็สว่างตามที่เราต้องการหรือเปล่า รอดูค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะก็เป็นสีผมหลังจากการปรับสีมาแล้ว2รอบนะคะ เพลงว่าก็โอเคนะ มันก็อ่อนลงมาระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับการกัดสีผมเนี่ยเพลงว่าปรับสีผมดีกว่า เพราะว่าถ้าเราจะกัดสีผมให้ได้แบบนี้เนี่ย ก็คือผมเสียไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือผมก็ยังโอเคอยู่นะ ธรรมดา วันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงสีที่เราต้องการกันแล้วนะคะ นั่นก็คือสี Bambi Brown นั่นเองค่ะ จะขึ้นสูตรให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตามนี้เลย ก็คือเราจะใช้ A27 ครึ่งหลอด A38 1 หลอด แล้วก็ A21 1 หลอดนะคะ แล้วก็ใช้เป็นไฮโดรเจน 9% นะคะ ของ Schwarzkopf 3 ขวดค่ะ ไฮโดรเจนเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้ไป 3 ขวด โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาผสมสีแล้วก็ย้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพลงก็ย้อมสีผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีนะคะ แล้วก็จะมารอดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นสีอะไร อยากจะบอกว่าการย้อมผมครั้งนี้เนี่ยมันตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ ว่าผลลัพธ์ที่แน่ชัดเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีไหน มารอลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ เจอกัน และนี่นะคะก็คือสีผมของเรานะคะ หลังจากการสระผมเพียงครั้งแรกเท่านั้น นี่ ถือว่าสวยนะว่าไม่ได้ก็ 10 เต็ม 10 อะ 10 out of 10 นะคะนี่ คือถ้าให้เพลงพูดแบบง่ายๆนะ มันก็คือสีน้ำตาลเหลือบเทานั่นเองค่ะทุกคน ก็ของเพลงทุกคนจะเห็นได้ว่ามันด่างๆอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการปรับสีผมเนี่ย ตอนที่เพลงปรับสีผมให้สว่างขึ้นอะเพลงทำให้มันคือเพลง ทำแบบไม่ค่อยละเอียด คือเพลงว่าทำก็ทำละเอียดอะนะเว้ย แต่คือมันไม่เท่ากันอะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ทำละเอียดมากแต่มันไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะด่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าตอนปรับสีผมเราเนี่ย พื้นผมเรามันไม่เท่ากันใช่ปะเวลาย้อมอะมันก็จะมีด่างๆอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากในการขั้นตอนการปรับสีผมเนาะ ทุกคนก็ต้องระวังนิดนึง ยิ่งผมเราอะเบสสีผมเราอ่อนเนี่ย ก็จะติดเทาเยอะมากค่ะทุกคน มันจะเป็นเทาเลยอะ แต่ว่าถ้าผมเราแบบออกน้ำตาลอยู่อะมันก็จะเป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ รวมๆก็ถือว่าดีค่ะชอบนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะตอนที่เพลงปรับสีผมตรงนี้โคนมันอ่อนหน่อย ก็จะเป็นเทาชัดเจนเลย จริงๆอ่ะเพลงอยากจะแบบเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ เพลงอยากจะไปถ่ายกลางแดดให้ทุกคนดูมาก เพราะว่าเพลงก็อยากรู้ว่าแบบผมกระทบแดดมันจะเป็นประมาณไหน แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะทุกคน มันไม่มีแดดให้เพลงไปถ่ายเลยเว้ย ก็ได้แต่ถ่ายที่ร่มนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำสีผมเองที่บ้านเนี่ย อยากจะบอกว่า เริ่มได้เลยค่ะซิส ช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ ไม่ต้องไปทำที่ร้านก็ได้นะคะ ช่วยกันประหยัดเงินนะคะ ก็ so easy ค่ะ แค่เปิดใจลองทำเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะซิส เจอกันคลิปหน้านะ